สวัสดีครับ มีคน ถามผมมาหลายคน FC ถามผมมาหลายคนมีคนพบเจอปัญหา ว่าการล้างขวดน้ำไก่ยังไงให้สะอาด การล้างขวดน้ำไก่ยังไง ให้ หมดปัญหาเรื่องคราบ มีคราบอะไรบ้างคราบตะไคร้ คราบเขียวๆที่ติดอยู่ กับ ขวดน้ำไก่นะครับ วันนี้เรามาดูกันเลยครับว่า อุปกรณ์ชิ้นแรกที่ทางฟาร์มบ้านชวกรเนี่ย ไปหามาเราก็ไม่ต้องไปเสียตังค์เลยครับ เราก็หาแบบ ของใช้ที่เหลือใช้ตามตามบ้านเราเองแหละครับ เราไม่ต้องจำเป็นไปเสียตังค์ บางทีเป็นอุปกรณ์ที่แบบ อุปกรณ์ที่แบบเออแบบ เราเหลือใช้อะครับ บางทีเราซื้อมาเยอะเราก็แบ่งมาใช้นิดนึง อุปกรณ์ชิ้นแรกก็คือนี่แหละครับ ฟองน้ำล้างจาน ที่เรารู้จักกันก็คือฟองน้ำล้างจานก็คือ
ผ่านศึกมาเยอะ
ทุกอย่างยี่สิบ ก็มีเยอะ แล้วก็แปรงแปรงสีฟันเก่าเรา แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็คือที่ล้างขวดนม และถามว่าสามชิ้นนี้มันมีประโยชน์ยังไง มันก็มีประโยชน์ต่างกันนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็เลยก็คืออย่าลืมนะครับ มันจะเป็นน้ำยาล้างขวดนม ยี่ห้ออะไรก็ได้ก็เป็นน้ำยาล้างขวดนม
ทำไมต้องใช้น้ำยาล้างขวดนมอ่ะ น้ำยาล้างจานได้ไหมอ่ะ
น้ำยาล้างจานไม่ได้ครับ เพราะว่ามันไม่อ่อนโยนสำหรับตัวไก่ หรือพูดง่ายๆว่าน้ำยาล้างจานมันอาจจะมีกรด กรดที่เยอะกว่าน้ำยาล้างขวดนม และมันจะเป็นสารตกค้าง สารตกค้างมันจะไปเกาะตามขวดน้ำ แล้วมันจะทำให้ไก่เรา แบบ ไม่ขวดขวดมันสะอาดจริง แต่ว่าไก่เราอ่ะมันอาจจะแบบบางทีเราอาจจะล้างไม่สะอาด แล้วก็จะมันจะเป็น สารตกค้างได้ทำให้ไก่เรามี ได้รับ อันตรายได้ แต่ที่ผมแนะนำให้เป็นน้ำยาล้างขวดนมก็เพราะว่ามันอ่อนโยน มันอ่อนโยนต่อเด็ก แล้วไก่มันก็เหมือนเด็กครับ มันก็อ่อนโยน แต่ก็เรา แต่ นี่แหละครับ อุปกรณ์ก็มีดังต่อนี้ครับ ดังเบื้องต้นต่อไปนี้ และเรามาดูครับว่า สิ่งที่ผมพูดว่าไอ้คราบสกปรกเนี่ยที่มันล้างยากๆอ่ะ แล้วมันจะกระจัดคราบออกไหมก็คือคราบอะไรครับ บางคนจะพบเจอนะครับ บางคนจะพบเจอ ผมจะพูดถึงว่าคนที่เลี้ยงไก่ที่แบบ อันนี้คือ หมา ไอ้เฝ้าไก่ผมนะครับ ก็คือสตรอเบอรี่ เดี๋ยวคนจะถามนะครับว่า ไอ้ไอ้นี่มันมีประโยชน์อะไร ก็คือเป็นหมาเฝ้าไก่เฉยครับ ผมจะพูดถึงว่าคนที่เลี้ยงไก่ที่อยู่คอกดินนะครับ มันจะพบเจอปัญหามากก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับคราบมันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นคราบดินแบบนี้ เวลาไก่กินข้าวกินอะไร กินข้าวกินน้ำเวลามันเขี่ยดิน เวลามันเล่นดินมันก็จะเป็นคราบสกปรกอย่างนี้นะครับ แล้วเราจะมาพบเจออีกสิ่งหนึ่งก็คือนี่ครับ มันจะเป็นคราบเขียวๆหรือว่าคราบดำๆเป็น นี่ครับ เป็นขี้ขลึมเป็นขี้เขียวขี้ตะไคร่น้ำอยู่ข้างในครับ มันจะเป็นการสะสมเยอะสะสมขึ้นเยอะขึ้นเยอะ แล้วบางคนจะพูดง่ายๆว่าบางคนหาวิธีกำจัดมันไม่ได้ หาวิธีทำความสะอาดไม่ได้สักทีทำยังไงมันถึงสะอาด และวันนี้ผมจะมาทำให้ดูเป็นขั้นตอนแบบ ง่ายๆแบบง่ายๆที่แบบไม่ต้องซับซ้อนแบบ เอาแบบง่ายๆไปทำตามผมได้ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์ก็อย่าลืม กดติดตามไว้นะครับ กดติดตามหรือว่ากดไลค์กดแชร์หรือว่า หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งหัวใจให้ผมหน่อยครับถ้าว่ามีประโยชน์ถ้าว่าไม่มีประโยชน์ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าก็ ถ้าว่าไม่มีประโยชน์ก็ดูให้จบก่อนครับค่อยว่าไม่มีประโยชน์แต่ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจเป็นเป็นกำลังใจให้กับผมต้นบ้านชวกรครับผม นี่นะครับขั้นตอนแรกถ้ามันมีถ้ามันมีคราบขี้ดินเยอะๆเราก็เอามือครับมือเรานี่เลยครับลูบไปก่อนครับลูบลูบขี้ดินออกก่อน พอเสร็จแล้วเราก็เคาะเคาะนิดนึงครับ ยังไม่ถึงขั้นตอนล้างนะครับแป๊บนึงครับ คือว่าอันนี้ผมก็คือก็คือแบบเลี้ยงคอกดินแต่ทีนี้ทีนี้ผมก็เลยเลิกเลี้ยงคอกดินไปละผมมาเลี้ยงคอนโดละผมมาเลี้ยงคอนโดทีนี้เราจะมาทำความสะอาดให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราทำความสะอาดก่อน อันนี้มันเป็นอันเก่านะครับอันเก่าก็คืออันเก่าสดๆร้อนๆนะครับ ขี้ดินจริงๆนะครับเนี่ยไม่ใช่ขี้ดินปลอม ไม่ใช่ว่าเพิ่งเอาไปเกลี่ยมานะครับนี่ของแท้ติดโนนนานนะครับติดทนมานานแล้วครับนี่นี่ติดทนมานานแล้วครับ แล้วเราจะมาทำให้ดูนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ทำต้องทำต้องทำทำความสะอาดนี่ก่อน เอาขี้ดงขี้ดินออกก่อน แล้วว่ามันจะไปทำให้ทำให้น้ำเราสกปรกได้พอเสร็จแล้ว ขั้นตอนแรกเราก็จะพึ่ง ขั้นตอนแรกเราก็จะพึ่งนะครับเราก็จะพึ่งใส่ใส่น้ำล้างนะครับเราเก็บอุปกรณ์ก่อน เอาฝากเลย เราก็ตักน้ำก่อนนะครับขั้นตอนแรกเราจับน้ำมาก่อน ตักน้ำมาเลย ใส่ภาชนะใส่อะไรก็ได้ครับของเหลือใช้ตามบ้านเรากระมงกระมังกระ ถ้วยชามน้ำมังกรอะไรก็ได้ครับใส่เข้าไป นอนลูกกัน แล้วเราก็มาล้างกันครับขั้นตอนแรกเราก็ล้างขี้ดินก่อน เราก็ล้างขี้ดินที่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 ติดอยู่ตรงนี้ออกก่อน เห็นไหมครับมันจะมีคราบอยู่ข้างในนะครับ มันจะมีคราบอยู่ข้างในเห็นไหมครับดำๆครับ เห็นไหมครับ
เห็น
เราก็ล้างก่อนนะครับ พอเราล้างเสร็จแล้ว พอล้างเสร็จน้ำหนึ่งอะ ฝากนะครับ เอาล้างก่อนนะครับ เอาล้างน้ำแรกก่อน ถ้าใครมีเวลาก็ทำเหมือนผมนะครับถ้าใครไม่มีเวลาก็ ถ้าใครไม่มีเวลาก็ไม่ต้องประณีตเหมือนผมก็ได้ แต่ผม เป็นคนมีเวลาครับ เพราะว่าส่วนมากผมก็ จะซื้อนาฬิกาผมก็จะดูเวลาก่อนนะครับ ผมก็จะดูเวลาก่อนถ้าเวลาไม่ได้มีผมก็ไม่ทำ ถ้าเวลามีผมก็ทำ
มันมันเกี่ยวกันไหม
ฮะ
มันเกี่ยวกันไหม
ก็จะได้มีเวลาครับ ตลกไหมครับ มันไม่ใช่เรื่องครับไม่ใช่เรื่องตลกครับขอโทษครับ เอาเราล้างก่อนนะครับ พอล้างเสร็จแล้ว ขอยืม อันนี้ก่อนครับ มาเข้าเรื่องนะครับนี่นะครับขั้นตอนแรกก็คือถ้าเรานี่นะครับตามขอบตามอะไรเราอาจจะล้างไม่ออกเราก็ต้องเอาแปรงครับแปรงขัดก่อน เอาแปรงขัดก่อนนะครับ เริ่มขัดไปนะครับ เริ่มขัดไปเลย เอาขัดเข้าไปเลย ไม่ต้องกลัวมันเจ็บครับไม่ต้องกลัวมันเจ็บ ไม่ต้องกลัวมันเจ็บมันไม่เจ็บอยู่แล้วครับ เราขัดเข้าไปเลยครับ เพื่อความสะอาดของไก่เราครับ เราขัดเข้าไปครับขัดขัดขัดเข้าไปอย่างนี้เราก็มือขัดไปก่อนมือลูบไปก่อนนะครับ มือลูบครับ มือลูบแล้วก็พาดเนี้ยเราก็ลูบ เราขัดครับ เราตามนี้ครับปุ๊บเราก็แปรงเข้าไปเลยนะครับ เราแปรงเข้าไปเลย ลูบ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  แปรงเข้าไปครับ พอเสร็จแล้วเราก็น้ำเข้าไปข้างใน ปุ๊บ ทำไมครับ อันนี้มานะครับ ฟองน้ำนะครับฟองน้ำก็แหย่ตรงที่มันแหย่ไม่ได้เราก็แหย่เข้าไปนะครับ แหย่เข้าไปล้างเลย แหย่เข้าไปล้างเลยนะครับ นี่ครับ ล้างไปก่อนนะครับ เห็นไหมครับ หลังจากที่มันดำๆมันก็เริ่มสะอาดแล้วนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับขั้นตอนยังไม่เสร็จอันนี้ล้างน้ำเปล่าเฉยนะครับ ล้างน้ำเปล่าฝากไว้นะครับ อันนี้ใครที่มีขวดใหญ่นะครับดูนะครับ ขั้นตอนที่สองเราก็มาล้างขวดก่อนนะครับล้างขวดก่อน พอเราล้างขวดใหญ่ไปครับ แล้วตัวนี้มันจะทำยังไงครับมันก็ถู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 เหมือนนี้นะ เราก็ถูเหมือนเดิม เราก็ถูเหมือนเดิมนะครับถูไป เราถูเหมือนเดิมนะครับ
ถูข้างในด้วยเหรอ
เราล้างหมดนะครับเพื่อความสะอาดนะครับ อย่าก็มันจะปิ้น นี่นะครับ เราก็ถูนะครับเราก็ล้างนะครับ นี่นะครับตามซอกตามมุมเราล้างให้หมดนะครับ อันใหญ่เราอาจจะเข้าได้ครับมือเราอาจจะเข้าได้ทั้งซอกทั้งมุมครับ ผมจะมีทั้งอันใหญ่อันเล็กนะครับผมจะสาธิตทั้งอันใหญ่อันเล็กให้ดูนะครับ ว่ามันจะเข้ายังไงครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บอันใหญ่มานะครับมันเข้าแล้ว เอาครับเราจะเริ่มล้างนะครับ เราจะเริ่มล้างแล้ว เริ่มล้างนะครับ เริ่มล้างนะครับ อุ้ย
เกิดการอุบัติเหตุ
ขอโทษนะครับเพราะว่า มันเป็นอันเก่าจริงนะครับมันมันมันเก่าจริงนะครับเพิ่นเก่าจริง
เพราะว่าเราไม่มีอันสกปรกเพราะเราทำความสะอาดทุกอันแล้วอะ
มันอันเก่าจริงนะครับเรา
ไปหาอันเก่าๆมา
เราก็ล้างแบบนี้นะครับ ขอ ขอโทษทีนะครับมันแตกแล้วครับมันแตกแล้วผม
มันผุ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาอันอันอันที่ล้างแล้วมาให้ดูนะครับ นี่นะครับพอล้างเสร็จแล้วมันจะเป็นสภาพนี้นะครับ แล้วทำยังไง มันทำยังไงนะครับ เพราะอันนี้อันใหญ่นะครับผมฝากผมฝากอันใหญ่ไว้ก่อน เพราะว่าอันใหญ่มันอาจจะแตกไปแล้วครับเดี๋ยวเรามาสาธิตอันเล็กดีกว่า อันเล็กเรามาสาธิตอันเล็กดีกว่านะครับเนาะ เอามาสาธิตอันเล็กดีกว่าอันใหญ่มันแตกไปแล้วเรามาสาธิตอันเล็กดีกว่า อันเล็กผมเพิ่งล้างไปเมื่อเช้านะครับ อันเล็กผมเพิ่งล้างไปเมื่อเช้านี้เราก็มาถึงขั้นตอนการใส่น้ำยงน้ำยาเลย เรารัดขั้นตอนเลยนะครับเพราะว่าอันเล็กผมล้างไปเมื่อเช้าพอล้างเสร็จปุ๊บ เราล้างขี้ดินออกเสร็จปุ๊บนะครับเราก็เออ เราก็ใส่ตัวนี้นะครับเราก็ใส่เข้าไป แล้วก็น้ำใส่เข้าไปนะครับ แล้วแต่เราจะใส่นะครับใส่น้ำใส่น้ำเยอะใส่น้ำน้อยก็แล้วแต่เราจะใส่นะครับเราใส่เข้าไป พอใส่เสร็จปุ๊บเราก็เอาน้ำยานะครับนี่น้ำยาล้างขวดนมนะครับดูนะครับเดี๋ยวหาว่าผมจกตามันของจริงๆนะครับ ของจริงนะครับดูครับ นี่ครับนี่ครับ ของจริงนะครับของจริงนะครับผมไม่ได้จกตานะครับ นี่ครับเราใส่เข้าไปครับพอเราใส่เสร็จปุ๊บนี่ครับเราก็ล้างอย่างนี้ครับแล้วแต่ใครจะล้างข้างบนลงมาข้างล่างข้างล่างขึ้นมาข้างบนก็แล้วแต่นะครับเราก็ล้างอย่างนี้ครับเราก็หมุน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 พอหมุนเสร็จแล้วข้างในที่มันเป็นคราบอะข้างในที่มันเป็นคราบเราจะหมุนยังไงเราก็เอาหมุนเข้าไปครับเราก็ยัดเข้าไป พอยัดเข้าไปเสร็จปุ๊บเราก็หมุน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 อย่างนี้ หมุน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 อย่างนี้ พอเสร็จแล้วไอ้ข้างในที่อยู่ข้างล่างสุดมันยังไม่สะอาดเราทำยังไงเราก็มีตัวช่วยครับไอ้ตัวช่วยที่ผมบอกครั้งแรกที่ว่า ไอ้ที่ว่าแปรงแปรงล้างขวดนมครับนี่แล้วก็แปรงล้างขวดนมมาจุ่มหน่อยแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็หมุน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  แล้วก็หมุนอย่างนี้นะครับพอหมุนเสร็จปุ๊บก็ออกมา พอไอ้ที่มันติดคราบที่มันติดตามปากนี้เราก็เอาแปรงครับรูดอย่างนี้ครับเราก็แปรงรูดอย่างนี้แล้วก็ถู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 รอบอย่างนี้ครับ พอถูเสร็จแล้วเราก็มาดู เราก็มาขัดตามคราบตามมุมตามอะไรเราก็เก็บตามมุมพอเสร็จแล้ว นี่ครับเสร็จไปหนึ่งอันแล้วครับเสร็จไปหนึ่งอันแล้วก็เอามาหย่อนลง เอามาหย่อนลงน้ำเปล่าครับ พอนี้เราก็เอาอย่างนี้เราก็ทำอย่างนี้ครับ เราก็ล้างเลย แล้วแต่ใครจะถนัดล้างยังไงครับเพราะผมเคยล้างจานให้เมียมาตลอดประจำครับผมถูกเป็น อย่างนี้ครับไปตามมุมตามอะไรแล้วก็ขัดไม่ออกนะแล้วก็แปรงขัดขัดแล้วก็แปรงถูอย่างนี้
โอ้กระเด็น
แล้วก็ถูไปเลยครับเอาถูไปเลยครับถูไปอย่างนี้ครับผม แล้วมุมนี้แล้วก็ถูจวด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 อย่างเงี้ย พอเราพลิกมาดูด้านนี้นะครับพลิกมาดูด้านนี้ด้วย นี่ครับเราพลิกมาดูด้านนี้ด้วยแล้วก็ถูแล้วก็มุมนี้แล้วก็ถูตามมุมนี้แล้วถูตามมุมนี้ แค่นี้นะครับแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับเนี่ย แล้วถามว่ามันจะสะอาดได้ไง แล้วถามว่าอันใหญ่มันจะสะอาดได้ไงที่มันเป็นขี้สนิมครับ นี่ครับตั้งแต่วันที่ผมซื้อมาวันแรก ผมซื้อมาไอ้ไอ้อ่างเนี้ยไอ้กระป๋องเนี้ย ผมซื้อมาได้ประมาณ สองปีกว่าแล้วมันก็ยังอยู่สองปีกว่าครับ บางคนอาจจะซื้อมาไม่ถึง สามสี่เดือนอาจจะผุจะพังอาจจะแตก บางคนอาจจะซื้อมาไม่ถึงสองสามวันอาจจะเป็นคราบ ขี้ตะไคร่น้ำ ขึ้นทำยังไงก็ทำตามขั้นตอนที่ผมบอกขั้นตอนแรกก็คือถ้ามันติดเยอะเราก็ล้างน้ำเปล่าก่อนเราก็ล้างเอาขี้ดินออก พอขั้นตอนที่สองส่วนมากคนจะเจอเครื่องบินเอาไม่ใช่ครับ เครื่องบินบินมาพอดีขอโทษนะครับ
เสียงเครื่องบิน
ทีนี้ส่วนมากปัญหาที่คนพบเจอมากที่สุดก็คือ ที่ FC ถามผมมาเยอะก็จะเป็นคราบที่ติดอยู่ ติดอยู่ตรงนี้คราบที่ติดอยู่ตรงนี้ ที่มันมันตรงนี้มันจะมีร่องนะครับ มันจะมีที่กันนะครับ เราก็เอาแปรงเข้าไปเลยเอาแปรงเข้าไป แปรงสีฟันเราเนี่ยนะครับ ที่ที่เหลือใช้ตามบ้านนี่แหละ เราก็ลูดอย่างเงี้ยเราก็ลูดอย่างเงี้ยเลย เราก็ลูดเลย เราก็ลูดลูดสักสองสามรอบ เราก็ลูดสักสองสามรอบ พอเสร็จแล้ว และไอ้คราบที่อยู่ข้างในตรงลึกๆเนี่ยไอ้ขวดมันอันนี้มันเป็นขวดใหญ่นะครับ เป็นขวดใหญ่เราก็เอามือเราเนี่ย จุ่มขั้นตอนแรกเราล้างนี้ก่อนครับเนี่ยเห็นไหม เราล้างฝั่งนี้ก่อนนี่เราล้างฝั่งนี้ก่อน นี่เราล้างฝั่งนี้ก่อนเราล้างเราลูดก่อนพอเสร็จแล้วเราก็ลูดเออเสร็จแล้วเราก็มือเราเนี่ยล้วงเข้าไปลูบลูบลูบข้างใน นี่คือเป็นอันกันเสร็จอันใหญ่ พออันเล็ก พออันเล็กนะครับ เดี๋ยวผมแป๊บนึง อันเล็กก็ทำเหมือนเดิมอันเล็กก็ทำเหมือนเดิมขั้นตอนแรกที่คนถามเยอะก็คือมันก็เป็นอย่างนี้เราก็ลูดก่อนลูดรอบหนึ่ง รอบสองรอบสามสักสองสามรอบเราก็มาถูกับขอบ
ถูจนกว่าจะสะอาด
พอเราถูเสร็จปุ๊บไอ้ข้างในเราลูบได้ไอ้ข้างในตัวน้อย เนี่ยเราลูบได้แค่เนี้ย นิ้วมือคนเราเข้าไปแค่เนี้ย เนี่ยดูครับ ผมจะให้ดูนะครับนี่ครับมันเข้าดูมันเข้าได้แค่เนี้ย และไอ้ข้างล่างเนี่ยมันได้มันเข้าได้แค่เนี้ย เห็นไหมครับ และไอ้ข้างล่างสุดมันจะลูบยังไง นี่ครับก็คือเราเอาก็เอาแปรงเนี่ยครับ เนี่ยครับ แล้วก็เอาแปรงเนี่ยครับเอาแปรงนี่ครับเอาแปรงไอ้ ล้างขวดนมของลูกเราหรือว่าไปซื้อที่ล้างขวดนมตามร้านก็ได้ครับยี่สิบห้าบาท
ล้างขวดนม
ยี่สิบห้าบาทสามสิบห้าบาทแล้วแต่ตามร้านเขาขายนะครับ ผมไม่มีขายนะครับอย่าซื้อผมผมไม่มีขาย <laughs> ผมผมไม่มีขายนะครับ ก็คือเราก็ลูดไปอย่างนี้เลยเราก็ลูดเราก็ลูดลูดลูดไปอย่างเงี้ยนี่ครับเราก็ทำความสะอาดอย่างเงี้ยมันก็สะอาด พอเราเสร็จแล้ว มันก็จะออกมาสภาพนี้ มันก็จะออกมาสภาพนี้ตลอด และข้าวันต่อมาหรือว่ารอบต่อมาสักสองวันสามวันเราทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะไม่มีขี้ตะไคร่น้ำละพอมันมีขี้ตะไคร่น้ำมันก็ทำความสะอาดง่ายเพราะว่ามันจะไม่เกาะตามนี้แหละครับเนี่ยไอ้ตามที่ผมนิ้วผมบอกเนี่ยเนี่ยเห็นนิ้วผมไหม มันจะไม่มีมันจะไม่มีขี้ตะไคร่น้ำเกาะละถึงมันเกาะมันก็ลูบแป๊บเดียวมันก็ออกเพราะว่ามันจะลื่นละมันเริ่มลื่นละมันไม่มีคราบสะสม มันไม่มีคราบสะสมมันไม่มีคราบที่แบบสะสมไว้ว่าให้เป็นขี้ตะไคร่น้ำ ส่วนใครที่มีข้อสงสัยในการล้างขวดนมอุ้ยขอโทษครับในการล้างขวดน้ำไก่ ในการล้างขวดน้ำไก่ล้างยังไงให้มันสะอาดล้างแล้วมันก็ไม่สะอาด ล้างแล้วมันก็ยังเป็นเหมือนเดิม ก็คือถ้าสงสัยเยอะหรือว่าสงสัย อยากได้รายละเอียดเยอะก็คืออย่าลืมทักแชทก็ได้ครับทักแชทมาที่เพจบ้านชวกร หรือว่าทักมาเทคเฟซส่วนตัวผมก็ได้ก็คือ ต้นวัชระ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ ทักมาถามผมก็ได้ หรือว่าใครอยาก โทรมาสอบถามผมก็ได้ ก็เบอร์โทรเดี๋ยวผมทิ้งไว้ข้างล่าง เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง ก็โทรมาสอบถามผมก็ได้ ไอ้เรื่องทำความสะอาดขวดน้ำทำยังไงให้มันสะอาดอย่างนี้ แล้วสุขสุขลักษณะของไก่ที่บ้านเราอ่ะ มันจะมี สดชื่น แข็งแรง ไม่ค่อยป่วยง่าย บางทีสามฝนสามฝนสี่หนาว มันก็ไม่ค่อยป่วย ถึงป่วยมันก็รักษาง่าย มันก็รักษาได้ไว เพราะว่าน้ำที่กินก็คือน้ำสะอาด ของผมน้ำให้ไก่ผมกินเนี่ย ผมจะมี ผมจะมีโอ่งก็คือโอ่งหนึ่งหนึ่งพันห้าร้อยลิตร ที่เขาเรียกว่าโอ่งแดง บ้านเราเรียกว่าโอ่งแดง ผมจะเอาน้ำมาใส่ไว้ ทิ้งไว้คืนหนึ่ง ผมค่อยจะไปเปิดให้เขากิน ผมจะไม่เปิดน้ำวันต่อวัน ผมจะไม่เปิดเพราะว่า ผมจะให้เขานอนตะกอนก่อน แต่ถ้าคลิปนี้ใครดูแล้วมีประโยชน์ ก็อย่าลืมนะครับ หนึ่งหัวใจ หนึ่งไลค์ หนึ่งการติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ต้นบ้านชวกร แต่ถ้าใครดูแล้วไม่มีประโยชน์ก็ อย่าลืมนะครับ มันก็ไม่มีประโยชน์หรอกครับ เพราะว่าดูไปยังไงมันก็ไม่มีประโยชน์สำหรับคนที่ดูแล้วไม่มีประโยชน์ แต่ถ้าใครดูแล้วว่ามันมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้มาทำคลิปอะไรที่แบบ ที่อยากรู้เรื่องอะไรใหม่ๆอ่ะ คอมเมนต์มาเลย เดี๋ยวผม จะพยายามที่จะหาความรู้มาลงคลิปให้ดูนะครับ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากก็เป็นคลิปการล้างขวดน้ำยังไงให้สะอาด การล้างยังขวดน้ำยังไง ให้ปราศจากโรคภัย ปราศจากขี้ตะไคร่น้ำ หรือว่าปราศจากที่แบบ ขี้ตะลึมที่แบบติดอยู่ ในขวดน้ำ ทำยังไงถึงจะหาย ก็คือถ้าใครดูไม่จบก็คงไม่รู้หรอกครับ ว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ คลิปหน้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้กันแล้วกันครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่ทำคลิปให้ดูเรื่อยๆ คลิปนี้ผมขอฝากไว้เท่านี้นะครับ คลิปหน้าอย่าลืมนะครับ อยากให้ผมทำอะไร อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู แต่คลิปนี้ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าอย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ หนึ่งหัวใจ หนึ่งคอมเมนต์ หนึ่งกำลังใจให้กับต้นบ้านชวกร คลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ